พร้อมจะพีคสุดๆกันหรือยังครับ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในงาน New Isuzu MU-X นะครับ The Next Peak หน้าตาของรถคันใหม่เป็นยังไงบ้างต้องติดตามดูกันนะครับ Let's go!
ตัวนี้ก็คือ MU-X The Next Peak นะครับรุ่น RS นะครับเป็นรุ่นเขาเรียกว่า Top of the Top เลยนะครับอันดับแรกมาดู Exterior ก่อนแล้วกันด้านหน้านะครับแน่นอนว่าด้านหน้าเนี่ยมีการเปลี่ยนโฉมอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับคือโฉมใหม่นะครับเริ่มจากนะครับตัวกระจังหน้านะครับตรงนี้ก็จะเป็น Black Diamond Grille นะครับก็คือมีการเขาเรียกออกแบบมาให้ดูหรูหราดูสปอร์ตนะครับรวมทั้งไฟหน้านะครับไฟหน้าใหม่นะครับเป็น Dynamic Blade นะครับด้านหน้าด้านท้ายนะครับรวมทั้งชุดกันชนหน้านะครับเราก็จะมีการชุดแต่งก็คือตัวไฟตัดหมอกก็จะเป็น Fighter Jet นะครับออกแบบมาสำหรับตัว RS โดยเฉพาะนะครับรวมถึงชุดแต่งกันชนด้านล่างนะครับเราก็จะมีการทำเป็นสี two-tone นะครับเป็นสี Piano Black กับตัว Titanium Silver นะครับตรงนี้ ด้านข้างนะครับแน่นอนว่าสำหรับตัว RS นะครับพิเศษกว่ารุ่นอื่นยังไงนะครับมาดูที่ล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กพิเศษ RS Design นะครับซึ่งเป็นรถขอบ 20 นิ้วนะครับสีดำนะครับแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่า lime green นะครับคลิปมาตรงวงด้านในของตัวล้อแม็กด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีตัวเขาเรียกว่า badge ด้านข้างนะครับเป็นโลโก้ RS นะครับสีรมดำนะครับพิเศษสำหรับตัว RS โดยเฉพาะนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีชุดแต่งด้านข้างคือตัวด้านล่างนะครับของตัวประตูนะครับเป็นสเกิร์ตนะครับด้านข้างนะครับนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ครับตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับนะฮะหลังคานะครับเป็นสีดำทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้าน ตัวบันไดข้างนะครับก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะของตัว RS เช่นเดียวกันนะครับสีดำคลิกทั้งหมดเลยนะครับแล้วนอกจากนี้ครับ fender นะครับซุ้มล้อครับเป็นชุดแต่งสีดำนะครับไอ้จุดหนึ่งครับที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดาคือตัวคิ้วขอบหน้าต่างครับเป็นสีดำนี่คือด้านข้างนะครับต่อมาดูด้านท้ายมือนะครับด้านท้ายของเรานะครับไฟท้ายของเราเป็นไฟท้ายใหม่นะครับ Dynamic Blade นะครับรวมทั้งจะมีเส้นสายนะครับ Embrace Line นะครับที่เชื่อมต่อระหว่างซ้ายขวาเลยนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับ Badge RS ครับนะฮะรมดำนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับก็ยังมีชุดแต่งตัว กันชนท้ายนะครับที่บริเวณไฟด้านท้ายนะครับแล้วก็ยังมีตัว ชุดรีดลมนะครับ diffuser นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นสี two-tone นะครับก็คือสี ตัวรถกับตัวสีดำนะครับตรงนี้จะมีเพิ่มเติมมาสำหรับ RS โดยเฉพาะเท่านั้นครับผม สำหรับภายในนะครับแน่นอนว่านะครับตัว RS เราก็ออกแบบมานะครับอย่างปราณีตแล้วก็เขาเรียกว่าเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับเริ่มจากอันแรกก่อนนะครับก็คือพวงมาลัยนะครับนะฮะเราก็จะมีการเขาเรียกว่าออกแบบมาสำหรับตัว RS โดยเฉพาะนะครับเนื่องจากว่าตัวเนี้ยมีออปชันคือกล้อง 360 องศานะครับมันจะมีตัวควบคุมสำหรับตัวกล้องอยู่บริเวณพวงมาลัยนะครับนอกจากนี้นะครับตัวเล็กหน้าปัดนะครับมาตรวัดนะครับเราก็จะออกแบบมาสำหรับ RS โดยเฉพาะเพราะว่าตรงขอบของตัวความเร็วนะครับเราจะมีสีแดงเข้ามานะครับเพิ่มเติมสำหรับ RS โดยเฉพาะเลยนะครับนอกจากนี้นะครับตัวคอนโซลหน้านะครับก็จะมีการตกแต่งนะครับสำหรับ RS โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นตัว คลิปสีเขียวนะครับเดินด้ายสีเขียวนะครับรวมทั้งนะครับตัว Ambient Light นะครับซึ่งเป็นสีแดงนะครับหน้าจอนะครับตัวนี้ 9 นิ้วนะครับถัดออกมานะครับไล่ลงมาข้างล่างนะครับ มาดูข้างล่างนะครับตรงหัวเกียร์นะครับเช่นเดียวกันนะครับออกแบบโดยเฉพาะของ RS เท่านั้นมีการเดินด้ายสีเขียวนะครับต่อไปก็คือที่นั่งนะครับตัวนี้นะครับดีไซน์ใหม่เลยครับสำหรับตัว RS โดยเฉพาะนะครับจะเห็นว่าเราจะมีการดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเดินด้ายนะครับรวมทั้งตัวการดีไซน์การตัดเย็บต่างๆนะครับนะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีความประณีตนะครับแล้วก็จะมีการเดินด้ายสีเขียวรวมทั้งที่พนักพิงศีรษะนะครับก็จะมีโลโก้ RS นะฮะสำหรับ รุ่น RS โดยเฉพาะเท่านั้นนะครับ MU-X The Next Peak นอกจากมีรุ่น RS แล้วนะครับ เรายังมีรุ่นที่รองลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Ultimate Elegant หรือ Active นะครับที่จะสามารถตอบสนองความสปอร์ตนะครับความหรูหรานะครับแน่นอนว่ารถของเรานะครับสามารถที่จะตอบสนองนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้งานความปลอดภัยนะครับรวมทั้งนะครับความคุ้มค่าต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นครับอย่าลืมนะครับ MU-X The Next Peak ครับรอทุกท่านอยู่ครับ